สบายดีสบายดีดิตาสาวลาวใต้เด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนำเด้อมื้อนี้ดิตาสิพากันลงไป ดินตาเนาะเป็นมื้อที่สองกับการดินล้างปีใหม่ของดิตานะคะน้องๆ <laughs> บอ ขึ้นไป มาเอาน้องไม่น้อย
เกิดคือตัวเนี้ยยังไง
สภาพเนาะ กำลังแต้วแนว แล้วเขาจีเขาจีไปใช้ ไม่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  ไม่เฮีย ทุกคนเนาะเกิดอุบัติเหตุ ทางรถยนต์เอ้ยบอแมนทางไม่ เออซื้อเองหรอก ฉันแข็งแห้งนะ ยางนำพาคนไปถือซอย <laughs> คิดมาเองเนาะ
กราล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 าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเนาะ
อุ้ยหนาหักแห้ง จับเลยจับเลย
มื้อนี้ก็สิเป็นช่วงเทศกาลเนาะก็สิได้ยินเสียงรบกวนดูๆแหน่
ตรึดตรึดตรึดดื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 ด
บางทีเราก็สิบ่ได้เอาออกอากาศเนาะบางทีเราก็สิได้พากย์เสียงเอาเนาะ
ดิตาก็บ่ได้เมาข้างหรอก แต่เมาซ่า
เนาะ แต่บ่ได้นอน
ถ้ามาซ่ายังโออิซีตา
บ่ได้เมาค้างหรอกแต่บ่ได้นอน
สภาพแต่ละคน แต่ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เนาะ มื้อนี้ดิตาใส่เสื้อใส่สีเสื้อแบบ แจ่มแรมค่ะ สีแดงแจ่มจ้า สีแดงบาดตาบาดใจ บาดตาไฟบ่หู ฮะ โดย ไปกันเลยไปกันเลย <laughs>
ต่างแคมป์เด้อ
โดย
ดิน
<laughs>
เฮาไปดินห้วย ห้วยบ้านเฮา
เออเนี่ยเออเนี่ยเออเนี่ย
ซื้อของกิน เออ
ล่าสุดเนาะ
เอาไปซื้อเออจังเอารถบักพามาซื้อ
พระเจ้าคิดว่าดิตา เป็นนักข่าว
บอกให้ใส่มันยางบักพาเอ๋มันดูอยู่ดอกบักอันนั้นค่ะ
เบิ่งสภาพ
อืมเอื้อยเฮาลืมถือสบู่ว่ะ
ไปเอาสบู่บักไฟบักฟ้า
ไพ่
บักไฟบักฟ้า
เขาซื้อไพ่เขาบ่ได้ซื้อบักไฟ
ไฟ
เออ บักไผ่บักไผ่บักไผ่อยู่
ตาหันว่าแจกว่าถือแต่เข้ากับเที่ยงดิตาเนาะจะได้จังการเที่ยงผู้เป็นเอื้อย
ไฟบักไฟคือเป็น คือบักไฟ
บักไผ่บักไฟ
ไฟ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 
เริ่มเอาหมวกโอ้
เบิ่งสิจับเล็กหน่อยเบิ่งหน่อยเบิ่งเอ้ย
เออนะ อ่าน
เป็นครั้งที่แบบหลายๆ <laughs> ที่ริตามาหวานของริตาเองเนาะก็คือแบบว่า
ดินนะ
ฝนตกของน้ำลายแม่นบ่
อืม น้ำล้น
มาก
น้ำล้น ฝนตกเทื่อเดียวสิมีน้ำมาแต่ไส
โอ้ยจะได้โซ่กันใช่ไหมข่อยนอกจากนี้นอกเบิดแนวสูเนาะ
อ้าว ลืมจ้ะ
เทวดาเอ้ย
ลืมมาติดไม้นะคะปิดก่อน
ไปว่าผืนไผ่นี่มานี่เนาะ อืมไปเอาผืนใช่ไหมหมูสักนี่ อืม อู อู แวะเก็บหมักม่วงก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปตาด แล้วน้องเบ้เขาจะเป็นคนขืนเลย จะได้ จ้าบอกไม่บ่เปิดจ้า เหยียบเลยเหยียบเลย <laughs>
เบียร์เหล้าเบียร์ของคนจริงใจเนาะทุกคนเบียร์
กินวัดไรมาวัดนั่น
โมแมนดอกเบียร์ของคนอกหักเพราะว่าอกหักยามใดก็คือเห็นแต่เบียร์เนาะ ไปซ้อมซ้อม
แนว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 ซ้อมเอ้ย ภาษายังวะ
นี่เนาะเฮาสิมาเบิ่งเอื้อยเฮากับน้องเออ
กับน้อง
กับน้องเฮาเนาะเอาหมากม่วงเนาะทุกคน
ทุกคนน่าขึ้นเดือดแกงนะ
นับหนึ่งถึงสาม
<laughs> ย่านเว้ยคืนโดนนะเว้ย
หนึ
สอง่สองสาม
ง สองสาม
สองสาม
แกงที่ไหนวะ เอ
วู
อหล่น้ไปสี่หน่วย
หน่วยเดียว คือตกวะ
หล่นไปกับสี่หน่วยพุ่นน่ะเอื้อยเก็บเก็บเก็บเอื้อย
เออยี่ได้สิเก่งจากนี้ก็ไม่ได้
คือบ่เก็บ
มี อะไรสตรอเบอรี่เนาะ
ไล่คลิปต่อคลิปเออ
ก็จะกินเบียร์แต่ว่าลิตาคือลุ่มเปี่ยว ว่าลิตาเอ่อ เรากินเบียร์บ่ได้ว่าซั่นจ้า ก็เลย นี่ ว้าวลิตาได้บ่หอแล้วจ้า ทีมงานเราลิ้นน้ำเต้นก้อนวัดเด้อเต้นก้อนวัดเด้อ ดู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  แม่นแน่ต้นน้ำเลยต้นเลยบ่ เดี๋ยวเขาจะลงดิบดาวเนาะซ้ำซ่าเขาเจ้าว่าหอดเพราะว่าลิตาบ่มีบ่มีเวลาหลาย เดี๋ยวลิตากับกราบหรอ เดี๋ยวจะลงดิบน้ำกับน้องๆ
เดินน้ำกัน
โอ้ขอค่าซื้อกล่อง
เอื้อย เอื้อย
ใช่จะว่าจะถึงงานจะให้สิกินต่อแล้วอ่ะ
ขอกินน้ำจะไปกับเมื่อไหร่พออีแม่ละคอก
ฮะ ในเมื่อว่าหมีอ่ะ โอ้ยเนาะ ใช่ไป
ยูฮู
ไปใจอ่ะ ไอ้ที่เลยอ่ะ ถ้ามันไปอาไป
ล้างขวดนะเว้ย
สวัสดี
เออมีผมเลยเนี่ย เย้ ขึ้นมาเล็กๆ ดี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 โอ้สีแดงที่ฉันดีนะคะ
โอ้ย
ลิน ลินลินพี่ไม้ที่เว้ย
อะไร
อะไร
ไปสบายสิ
ไปวะ ไปไปที่คนละอย่างได้ดิ
ไปเลย
เออ
โอกาสหน้าบ่มีเลย
เออเลยเบิร์ดนะ
ตั้งใช้ดิ
ว่าลินก็ครอบครัวมื้อนี้ครบทีมเลย อู้สร้างบรรยากาศสร้างบรรยากาศ ตะกองตะกอง
มาเด้อมาดินนานับกันเด้อ
เว้อ
เออเด้อน้องเลยเด้อ
ไปกันเต็มกันแม่ หัววุโส บ้า บ้า ยังแล้วนั่น อ้าววะ เอ้า จม โอ้ อุ้ย ท่านผู้ชม
แตก ต่างต่างแตกแตกต่าง
ท่าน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 ผู้ชมตั้งใจกินขนาด เกลือ เจียวเกลือ
เจียวเกลือ
สมสื่อดี
กินน้ำซ่าโออิชิกันเนาะทุกคนเนาะ
จ้า ดานบริเด้อยื่นคืนยื่นคืนเด้อ โอ้ยดานบริเด้อเขียวยื่นเขียวยื่นโอ้ยน้อง ให้เจ้าก็ได้
เรียกอะไรวะหนึ่งสองสามสี่
ฟาสริโอเสียใจน้ำ
ว้าว
เฮ้ยใครไม่เจอนุ่งเนาะขอชื่อเขาว่าสุดเดียว เดียว เฮ็ดยังฮะเฮ็ดยังก่อน โอ้
โอ้ยนี่บุคคลได้น้ำแค่นี้ไร
โอ้ เขาอยากไปกอง
แต่งอะไรหลายคนบอก เรา
คอยสิย่างเด้อ คอยสิย่างเอา
ยังเมื่อไหร่บอก
คอยสิย่างมาทางนี้แหละ รถติดตอกมันตีแห้งได้เต็นแห้งได้
ทำกูเว้ย เดี๋ยวแล้ว
ไปโดดไปโดดขอชิยาง
เดี๋ยวแล้ว
ไปขอชิยาง
เออเราหลังจากพาอยู่นี่ก็ยังบ๊ายบาย
ยังนะหมอ
เอาไว้ตาเว้ย
โอ้ย ยางเมื่อ กับน้องเบเบ้สองคน หนึ่งคืนสองมือเนาะในการมาหลินบาทของดิตาก็รู้สึกเป็นจะได้ โอเคบ่ อิ่ม อิ่มน้ำจ้า บ่ได้อิ่มยังไง ขอจุดไม่ได้ห้ามจ้าออกเมื่อก็คือจะออกเมื่อบาทของลิตาเลยเนาะว่ามันขำแรงเพราะว่าเข้าเข้ามาตั้งใจมาแค่หนึ่งมือกับสอง เฮ้ยหนึ่งคือกับสองมือ เดี๋ยวลิตากับสิขอ จบคลิปเพียงสำนี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับส่งคลิปหน้าพอกันใหม่ จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อและสำหรับคลิปนี้จะได้อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมค่ะไปกดติดตามให้ลิตาในพีเอติดต่อกันตรงนี้ บ๊ายบายคลิปหน้าพบกันใหม่